เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้ จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนัง บนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า
กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่
เนื่องในวันคล้ายวันธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ นายธนพลสังเวียน ผู้อำนวยการโรงเรียนบางมูนาคภูมิวิทยาคม คณะครู นักเรียนโรงเรียนบางมูนาคภูมิวิทยาคม ล้วนมีจิตใจตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ตราบจน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ราชานุเคราะห์และพระราชทานแนวทางเพื่อคลี่คลายปัญหาและอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า อย่างยั่งยืน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยความผาสุกมั่นคงในทุกสถานการณ์การกระทำหน้าที่บนหลักของการเข้าใจแนวทางสำคัญที่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ยึด พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วและพระราชดำรัสในโอกาสต่างๆยังคงเปรียบดุจดังแสงสว่างที่คอยจงรักภักดีจะยึดมั่นในการพระมหากรุณาธิคุณสืบไป
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร กาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
เป็นวันที่ดียิ่งนะคะที่เราจะได้ยกย่องและเชิดชูนักเรียนที่เป็นต้นแบบ นักเรียนคนดีของเราก็คือนายธนกรสอนจิตค่ะวิวองออกมาข้างหน้าเลยลูก เอาละลูกหนูจริงๆแล้วเนี่ย การมอบเกียรติบัตรเราจะมอบ ต้นแบบของคุณงามความดีของปวงชนชาวไทย ก็คือพระบาทสมเด็จ อ่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรา มีวองตรงไปที่สถานีตำรวจวังหน้านำเงินไปแจ้งหายและเจ้าของก็ได้คืนเดี๋ยวให้คุณมองเล่านิดนึงว่าวันไหน
ผมขับรถออกจากตลาดครับ ผมจะกลับบ้าน แล้วผมมาเจอกระเป๋าตังค์ผมขับเลทไปแล้วตอนแรก ผมเลยกลับไปจะดูกระเป๋า แล้วผมก็ไปหาตำรวจที่ป้อม แล้วไม่มีตำรวจผมก็เลยไปที่สถานีตำรวจครับ
แล้วเปิดดูก่อนไหม
เปิดดูครับ แล้วก็ดูมีเงินครับ
สองหมื่น ค่ะและในเกียรติมอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติในคุณงามความดีของบิวบองในครั้งนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่บิวบองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รัชยาสุวิเชียรนะคะ นักเรียน การศึกษาจาก ทูลหมั่นมุ่งมั่นวงตระหง่านนะคะ นักเรียนที่ได้รับ นักเรียนชั้นม สี่ทับสี่ค่ะ วันวิสาเรืองวงนักเรียนชั้นม สี่ทับสี่ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เด็กหญิงณัฐคณิชาเอี่ยมละอม สามทับสองค่ะ นางสาวอริสราบุญจิตม หกทับสี่ค่ะ ค่ะสำหรับลำดับต่อไปนะคะเป็นสามทับสองค่ะ ห้าทับสามค่ะ เด็กหญิงรสรินรื่นจิตม สองทับแปดม หนึ่งทับหกค่ะ นางสาวหนึ่งฤทัยจุเรศม หกทับหกค่ะ ค่ะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการธนพลฉ่ำเพียรค่ะในลำดับต่อไปนะคะ ผู้มอบทุนจากชั้นม หก นะคะในวันนี้เราจะขออนุญาตให้เป็นตัวแทนรับมอบนะคะ ค่ะวันนี้ม หก ไม่ได้มา ค่ะขอขอบ